หลายๆ คนคงเคยได้ยินคนที่มีท่าทางเรียกร้องความสนใจ บ้างก็ว่าเป็นพวกขาดผู้ชายหรือขาดเซ็กส์ไม่ได้ ซึ่งบุคคลเหล่านี้มักจะถูกมองว่าเป็นโรค Hysteria ซึ่งเป็นการกล่าวอ้างที่ผิดมหันต์ เพราะอาการเหล่านี้เป็นกลุ่มอาการของโรคนิมโฟมาเนีย มักเกิดในเพศหญิงกับกลุ่มรักร่วมเพศ และหากเกิดในเพศชายจะเรียกว่า ไซโคซิส ทำไมถึงมีความเข้าใจใน Hysteria แบบผิดๆกัน มันเกิดมาจากอะไร เรื่องนี้คงต้องย้อนไปในยุควิกตอเรีย ที่ผู้คนต้องปฏิบัติตามกฎทางจริยธรรมตามหลักศาสนาอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะผู้หญิงที่ต้องอยู่ในศีลธรรมอันดี เก็บอารมณ์ทางเพศ ข่มความรู้สึกเอาไว้ หากใครแสดงออกมามากเกินไป เช่น โสเภณี ผู้หญิงที่แต่งตัวโป๊ จะถูกวินิจฉัยว่าเป็นผู้ป่วย Hysteria ทั้งหมด รวมทั้งโรคอะไรที่ผิดแปลกที่เกี่ยวข้องกับการแสดงออกของผู้หญิงก็เหมาเป็น Hysteria ถ้านึกไม่ออกว่าเหมาแค่ไหน ก็มีงานศึกษาประมาณว่าในยุควิกตอเรียมีผู้หญิงเป็น Hysteria อยู่ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากทั้งหมด แล้ว Hysteria จริงๆแล้วคืออะไร อะไรที่ทำให้เกิด อะไรเป็นปัจจัยหลัก คำตอบที่ต้องพ้องกันมากที่สุดก็คือ ทรอมาในอดีต ก็มีจิตแพทย์ นักจิตวิทยาที่พูดถึง Hysteria อยู่มากมาย ในที่นี้จะอ้างอิงตามซิกมันด์ ฟรอยด์และปีแอร์ จาเน่ โดยฟรอยด์ก็บอกไว้ว่า ผู้ชายก็เป็น Hysteria ได้ และยังบอกอีกว่าการแพทย์ในอดีตที่โยง Hysteria เข้ากับเรื่องเพศ เป็นการดูถูกผู้หญิงรูปแบบหนึ่ง ปีแอร์ จาเน่ได้บอกไว้ว่า คนที่เป็น Hysteria โดยทั่วไปแล้วเขาไม่ได้มีความต้องการทางเพศมากกว่าคนทั่วๆไป Hysteria คือลักษณะของคนที่มีบุคลิกภาพผิดปกติ มีปัญหาในด้านการควบคุมอารมณ์และแสดงอารมณ์ รวมถึงการควบคุมความวิตกกังวลและพฤติกรรมของตนที่มากเกินไป อาการนี้เป็นโรคทางจิตเวชชนิดหนึ่ง เป็นโรคที่ต้องใช้เวลาในการรักษา และเสี่ยงต่อการเกิดโรคซึมเศร้าได้มากกว่าคนปกติ โรค Hysteria แบ่งเป็นสองประเภท คือ หนึ่ง โรคประสาท Hysteria มีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง ไม่ได้ยินเสียง มองไม่เห็น หรือพูดไม่ได้ สอง โรคบุคลิกภาพแบบ Hysteria มีอาการก็คือขาดความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น อารมณ์แปรปรวนง่าย ต้องการเป็นจุดเด่น สาเหตุของโรค Hysteria เกิดจากการเลี้ยงดูหรือการอบรมที่ไม่เหมาะสม ขาดความเอาใจใส่ ปมจากวัยเด็ก พบเหตุการณ์สะเทือนใจในอดีต ปัจจัยทางด้านพันธุกรรม โรคนี้ต้องการความรักความสนใจเท่านั้น ไม่ได้ต้องการมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแต่อย่างใด ซึ่งผู้ป่วยมักจะถูกพบว่าเป็น Hysteria จากการมารักษาโรคอื่นๆ เช่น มารักษาอาการซึมเศร้าแล้วมีอาการ Hysteria ร่วมด้วย การรักษาบุคลิกภาพผิดปกติแบบ Hysteria รักษาได้ด้วยการใช้จิตบำบัด เป็นการพูดคุยกับผู้ป่วยเพื่อหาสาเหตุการแสดงพฤติกรรมที่ผิดปกติ ปรับกระบวนการคิด เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างเหมาะสม โรค Hysteria ป้องกันได้ด้วยการสังเกตอาการตนเองอยู่เสมอ ออกกำลังกาย ฝึกทำสมาธิ นอนหลับให้เพียงพอ หากเราสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ดี ทั้งภูมิคุ้มกันทั้งกายและจิต ไม่ว่าโรคไหนๆ ก็จะไม่สามารถส่งผลต่อคุณได้ แม้แต่ Hysteria เอง หมั่นดูแลสุขภาพทุกวันนะครับ ขอบคุณที่รับชม รับฟัง และขอลาไปก่อน สวัสดีครับ